สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อตอยดั้มซิ่งครับ คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาดู มาชมดง CAT ครับ CAT 320 D2 วันนี้รถพ่วงมาจอดรอเต็มแล้วครับ พาท่านผู้ชมมาดูความว่องไวของ CAT ครับ โยนทรายให้กันครับผม วันนี้เจ้า JCB ก็จอดอยู่ครับ สงสัยจะไม่มีคนขับครับวันนี้ 320 D2 ครับตักใส่รถพ่วงครับสบายๆครับ รถใหญ่ต้องเจอรถใหญ่ครับ อยู่ที่บ่อทราย SR ครับศักดิ์รุ่งเรืองสิทธิ์รุ่งเรืองกิจก่อสร้างครับ อำเภอสตึกครับจังหวัดบุรีรัมย์ สายสวยๆครับวันนี้ เห็นโชเฟอร์แมคโครว่าทำตะแกรงใหม่ครับ ตะแกรงดูดทรายครับ ทำตะแกรงใหม่ครับ ไม่มีดินแน่นอนว่าอย่างนั้น <laughs> สายสวยครับ โอ้ บรรยากาศร้อนครับวันนี้ฝนไม่ตกหลายวันแล้วครับ อีกตัวก็เดินขึ้นไปแล้วครับ โยนทรายลงมาครับ ดูรถใหญ่รถใหม่ครับดูยังไงก็มันครับ ดูยังไงก็เร็วครับ รถใหม่รถใหญ่ครับ วันนี้พาลาขาวเจ้าเสน่ห์ มาวิ่งทรายครับ ไม่ได้วิ่งนานแล้วครับ มัวแต่จอด โชเฟอร์มัวแต่ไปลิฟต์ครับ <laughs> มัวแต่ไปไถนาครับ นานๆได้มาทีครับ บรรยากาศข้างแม่น้ำมูลครับ น้ำมูลไหลหลั่ง ปิดแล้วครับ <laughs> เรียกแล้วครับ เรียกแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงครับ จะไปแล้ว จะไปแล้ว นะ คลิปนี้ก็จบไปเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ